สบายดีทุกคน วันนี้กะอยู่ไฮอยู่หน้าพิละเลิกโรงเรียนมาแล้วกะว่าสิพากันออกไปงมปลาน้ำข้อนกับเขาน้องๆกะ ถ้าเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้อัน ไอทูนเพิ่นก็เป็นไข้หากระปดแต่สะโลม เด้กะ สิไปไปนำกันเบิดไข้กะบอกว่าเฮยอยู่เฮินอยู่เฮินก็บ่อยู่หนาวอยู่ได้เพิ่นน่ะ กะพากันเฮ็ดโฮเด้เฮ็ดโฮอ้อมอันอ้อมมันเถงหน้า อ้อมอ้อมเพิ่นไอ้ทูนนั่นแหละเพิ่นกับหน้ากันเดียวกัน อ้อมแบ่แบ่ห้าวกินเครื่องกู้ อืม
สบายดี สบายดีบอสสบายสบายดีลูกสบายดี
สวัสดี
เจ้าซื้อนะเลย
เดี๋ยวไอ้บอย
ไอ้บอยแฮวจะเป็นบ่ไอ้บอยนะ ฮะ แฮวไอ้บอยเป็นบ่กินยัง
เอา
ไอ้บอยกินยัง กินโก้ยไอ้บอยกินโก้ย เป็นอะไรไอ้ทูน เด
งมป่าได้อยู่บ่
ไอ้ทูนกะ
เจ็บจ้อย ไปงมป่าน้องคอน
<laughs> เพิ่นหาอันเพิ่นหากับพวกสโลมด้วยนะ ใคร เอ้ยค่อยกะหากะลูกได้มื้อนี้แหละ เป็นสารวินมันเป็นแล้วก็เป็นเบิดเฮินเฮากันเบิดเฮินเลย กะอิงเดือดแล้วค่อยแล้วค่อยแข็งแห้ง <laughs> บ่เป็นหยังเบิ่งเอ้ยโรงเรียนก็บ่ได้ไปเมื่อวานนี่กะ ค่ะเบิ่งเอ้ยแบบ
วันนี้ก็บ่ได้ไปสองมือ
เลิกอันตอนเพลมาผัด หลานกะไข้อี กะเฮาสโลมแห่งกะเต็กหนักกว่าเอ้ยอี เอ้ยยังว่าบ่ได้เฮาสโลม กะถ้าไปเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้กะไปพ้อกันอยู่หน้าพุ่นแหละ ตอนนี้ไอ้บอยไป ฮะ
ไปหนุนมป่าหนุนู่นน่ะหน้าน้ำจอนเด้อ
ตาป่า
เออ น้ำคอนบ่
ดาป่า
ซาป่าบ่
ปลาไหลป่ะบ่อย
ป่าลูก
งมเป็ดป่ะบ่อย
เยอะ
เบิ่งว่าพวกพี่แล้วตีนี่นะ
เจ้างมป่าเป็ดป่ะบ่อย
ขี้ดิน
นมเป็น
ไอ้บอยยังงมเป็นประมาณ
นมเป็นเอาหนุนมกับแม่อาจจะได้
วันได้หลายบ่วันนี้
การ
ได้หลายเออ
ไอ้บอยเป็นงมวันนี้นะ
ได้ก็ก็เต็มจองหนึ่ง
โอ้ได้หลายแท้ อะ
วันนี้งมป่าโซ่ได้เด้อบ่อยเด้อ
เออ เออเพื่อนเราบอกเออโดยอะ
เออโดย
เออเดี๋ยว
เออโดย
เออโดย
เออโดย บายบาย
บาย
ตอนนี้กำลังมาหอดหน้า ป้าเข้านี่กันเนาะจะได้เกี่ยวอีกเทื่อนึงแล้ว <laughs> ส่วนนายก็ได้เกี่ยวข้าวหอบสองแล้วนี่เสือ ปูนหอนปู ตอนนี้กากำลังพากันย่างไปหาปลานคร เพื่อหน้าพอแล้ว อาย เด้กะไอทูนนี่ กันนี่เด้ไม่มีอารมณ์เว้าซ้ำบ่ ฮะ
ตอนนี้เราก็กำลังย่างไปบรรยากาศตอนนี้ เย็นแห้งเติบ จักโมงแล้วตอนนี้นะเนาะ
ก็แม่งก็ยอดหก
เบิ่งเบิ่งโมงกัน มือค้ำมือมืดอีได้มื้อนี้ก็ได้
หลายอะลี่
เจ็ดโมงเอ้ยสิบเจ็ดโมงสิบหกนาที มืดแต่หน้ามืดคู่มือ และค่อยเป็นไข้ค่อยเป็นสารวินเมื่อวานนี้ ไม่ได้มาหน้าได้มือหนึ่งสองมือ เด็ป่าน้ำคอน หน้าป้าดอกเรากำลังสิมาสะปะ ยังไปไอ้ทูนไหวบ่
โย่
ไหวอยู่ไหวไหวนางเบิ้งหรือไหวลงงม
เบิ่ง
<laughs> ไปยางยันโตดบ่ได้ละไอ้ทูน เด็ผู้หอดพูนเลยอ่องกัน ข้าวหน้าเพิ่นก็งามงามนะ อันจะได้กับพ่อเกี้ยวและอันนี้มันยังทันได้พ่อเกี้ยว มันสองทิศบ่ทิศปลายสองทิศกับพ่อเกี้ยวแหละ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา พักอยู่พี่น้องเอ้ย กินเพื่ออยู่อยู่เพื่อกิน หากินไปวันวัน <laughs> หมนอยู่อยู่บนนอกบ้านหน้ากับหมนอยู่ พ่ออยู่อยู่ ทางนั้นบ่ไปทางนั้นบ่
ยังโค้งไปพุ่นอยู่
เออไปยัง มันสีมืดแล้วพี่น้องเอ้ยเฮากับฟ้ามยางเนี่ยได้ บรรยากาศมันเริ่มมืดมืดเฮาก็หนาวหนาว หนาวได้หลายมือเติบเลย แต่มันยังพอได้หนาวคัก เด้ดอกไม้แถว ข้างหน้ากะดอกไม้ธรรมชาติ งามอีหลี น่ะเจ้าเข้านะออนซ่อนเด้งามอีหลี
ลมเนาะคอยบอก
อาบน้ำแล้วก็มาลงงมป่า
ร้องเพลง <laughs> ร้องเพลงและหลานกะ เออ ลองแล้ว จะพาทาสาวก่อน ตอนนี้เฮากันยางมาหอดแล้วพี่น้องเฮายางมาหอดบ่อนสิ เอาป่าน้ำคอนเลย แห้งหมดแล้วมีจักเบิ่ง มาเบิ่งกันพี่น้องว่ามันสิมีอยู่บ่นี้ แห้งแล้วก็แล้วบ่ได้กินมื้อนี้ บ่มีอาหารคันแห้งแล้วก็ เบิ่งกันเด้อ โอ้กำลังพี่น้องโอ้ยนะท่านได้แห้งซ้ำ กำลังกำลังพอดีงุ่มพอดีงุ่ม นะน้ำ ไปยืน <laughs> ยืนไปเรื่องบัดนี้
ลุยเลย
แกเวลาเสื้อแขนยาวนะ
เขานะมุนได้บอยค่อยๆเนี่ย
มีแกบ่
งงเด้อบอย คันแก้นี่กับอันนั้นละ
ไปลงสู้ๆ
เอาได้
สู้สู้
แล้วนี่นี่
เอาได้แล้วพี่น้องอ่าไอ้บ่อยมานะเลยไอ้บ่อยนี่
แม่แม่
เจ้าพจะลงให้เธอ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้ออย่าเหยียบ
ทุนไปลงบ่ เบิ่งซื่อๆเนาะ
ตัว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 นี่
หากระปดสะโลมพี่น้องเอ้ยหลานผู้นั้นกะ หลานผู้ดูดูกะหากระปดสะโลม
บ่ได้ โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
โอนในบ่เห็ดเองผู้ชอยไปแน่
ได้บ่บอยได้บ่ได้บ่ได้บ่
บ่เอา
โอ้ เด้มีฮอตปลานิ่นพี่น้องเอ้ยเด้
มันสงสัยมันมากแต่อันนั้นเนาะ หลังนะ โจนทรงก่อน
อะไรเนี่ย
ได้แล้วโห
ป้า
มานาลี
โอ้ได้แล้วก็ได้แล้ว
ใส่ใส่ พี่โตบอกโอ้
แม่
ยี่กระโมนน้ำ
แม่เอาแต่ตอนนั้น
โอ้ยมีตะพูนมันโอ้ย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  อู้
อุ้ย
มานาลีเอาหยี่ผัดยาน เอา ได้บ่อยบ่อย
ไป
อันแรกสาวก็เยอะงมบัดนี้
คอยไปแม่บอก หายตาโหก่อนเด็ก
บรรยากาศ
โหดูเอารถนะ
โอ้คักขนาดเลยพี่น้อง
แม่เตอบัดเมื่อบุแรงอย่างซาเนาะ
คนงมป่า
บัดเมื่อมื้อแรงคนหนาวสามื้อแรง
ข้าวผัดข้าวสูง หืมหืมหืม
แนบแล้วก็
หืม หืมลุยเทน่ะหลานกะ หืมหืมหืม
เอาเวลาพูดนะ
หืมหืม
ใช้มอง
โอ้ยหมุนมาแหละเข้านั่น
เบิดเอาละเบิดเบิด ไอ้บ่อยเอ้ย
บ่อยมันแนบแล้วไหม
หืม
ปิ่งแม่บ่อย
เอาอย่าจับ
มิดมาได้มิดมา
สิเลยสิเลยบังนี่บังนี่บังนี่อาไทยท่านผู้ชมบังนี่
สิโล อืม มาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ยโอ้ยอันนี้สัญญาณปลาอันนี้
โอ้โอ้ทันแล้วทันแล้ว
บี
ได้บ่พี่น้องได้แล้วบ่ได้บ่
เอาก็มีแต่ปลานิ่นเถอะวะ
โยนะเบิ่งแน่หนองสะคือปะนี้ อ้า หมันปะนิ่นพี่น้อง โอ้
โอ้เลย
โอ้ยอันนี้การดีใจน้ำเส
ไป
มีเห็นซ้ำโอ้ย
หลานพัด
หลานพัดย่านป่า
ไปซื้อแล้ว
เย้พอปิ้งแล้วพอปิ้งแล้ว พอปิ้งแรงแล้วพี่น้อง เบิ่งสิเฮเบิ่งบรรยากาศ ห้าโมง
แม่ บ้า
นกบ่ เอ้านก
มันก็หมดแล้วป่านี้นะ
หลานก็ได้ขี้ดื้ออีนี่น้อยอันนี้ อีนี่น้อยนี่คือขี้ดื้อแท้
ไม่เห็นป่า
บ่เห็นเนาะหมดเลย
ละโอ้ แต่ก็แรกเขาก็ได้สามตัว ปลาห้าสิบสองตัวมาทุก
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ไปหาหนองใหม่บ่
นก เอ๊ะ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 นี่นี่ตีนป้าเนี่ย เอ๊ะ
อ้าวน่ะตัวนี้
ยังมาดูสิเด้อปลาขาว ว้าว หาอันกินแรงพี่น้อง
โอ้โอ้ต้องพี่จะมีน้ำด้วย
โอ้คิดว่ามีป่า
ปิ้งป่าตำมะโทแล้วมือแรงกะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะเอ๋
ลงก่อนลงก่อน
ก้น
ลงก่อนเบิ้งลงก่อนปะ
โอ้ได้จ้ะอาปุกรู้
มา
ถ้าปลูกก็เอา มือป้น มือป้น
ขึ้นมาแล้วบ่ คำแล้วพี่น้อง
ทำแล้วบนละ หมดแล้วน้องนี้ไปน้องใหม่
ไปไปย้ายย้ายหนองไหม มันสิเห็นหุงอยู่บ่มื้อนี้
คือมันนั่งเองตัว
โอ้ขี้ตมนะพอดีเต็มเลยโหซะไม่นะ
ป้างาม
ไปนะ
พูดและเถียงแต่คอยกับผู้ไก่ๆผู้ เกือบเลยซะ
นี่
ไปทางเลิศนี่นะ
ไปละข้างนี้ คือมือไปทางรถ
เนาะตัวนี้คือมีเอาเกิม
ลาถือให้
ไปทางรถบนนั้นน่ะบอก
กับกระเป๋านะพายให้นี่
มือนั้นเออหน้ามือนั้นเห็น
ไปไป ไป เป็นบอนพี่น้อง ลงไปเฮอหน้าแล้วเลย
พอแล้ว
บ่ลงได้อุ้ยอุ้ย
เห็นแล้วบอก อ๋อมา
ปลาคอน้อยละมีก
ตะกน มือ ตัวนั่น ตัวนั่นตัวนี่
อุ้ยอุ้ย
โตผู้งูสลาเอาสิเนาะ
เอางูมาต้มเลย
ยันพากัน น้ำนี้นะยันอันนั้นพูด พูดน้ำยังบักเลิกเลิกนะ
คัดมีสะไม่ได้ด้วยเนาะละเนาะ
เออ จูนกับปันผู้เฮ็ดขวัญไปอ่าน
มาพอกันได้
สิเด้อ
นี่นะกูมาค่ะ
ไปไปลาดเลยล่ะ
หน้าใน
เดี๋ยวเธอนายใหญ่ห้าวผูกปะ
เบิ่งก็มาขามมันก่อน โอ้ย
สีมืดแล้ว สีมืดสีมืดสีบ่เห็นหุงแล้ว ไม่ผ่านมาแล้ว หมาเพิ่นเฮ ดอกด่าน เออ เออย่างตามขนาดไปเสื้อเกือบเจ็บเลย
ป่าที่นั่นนี่นะ ป่า
คือมีงมซะ
น้องคำลง มีลงบ่
คือมีบอนซะ
ตาเอา
มันมีได้และสะมือนี้นะมอม
โอ้มือเนี่ย มืออิงคนเท่าเลย
ไปพ่อนะมือนะ เห็นหุงแล้วนี่ สำหรับคลิปนี้กะ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก็เนาะพี่น้อง
ที่คนต้นนะคะ
มันค่ำมันมืดแล้วพอเลยปากะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย มาหาเห็ดกินแรงก่อน